สวัสดีครับก็ต้อนรับเข้าสู่ช่องทันจังนโมปากแป วันนี้ผมก็ได้ กลับมาที่บ้าน จังหวัดพิจิตรเป็นบ้านเกิดผมครับ มาดูอากาศตอนเย็นๆ ตอนหน้าทำนา จะได้ยินเสียงเขียดเสียงนกนะครับ อันนี้แต่น้ำไม่มีแล้วแต่มีเสียงเขียด เรียกฝนอยู่ ดูบรรยากาศนะครับ ยามเย็น ก็เป็นบ้านตั้งแต่ผมเกิดมาเลยครับหมู่บ้านเนี่ย ดูท้องฟ้ายามเย็นครับ จังหวัดพิจิตร สวยมากเลย ก็พอกลับมาก็นึกถึงตอนเด็กๆนะครับ บ้านเกิด บ้านเคยอยู่ เป็นบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนา อากาศเย็นมากครับเนี่ยผมไม่ได้ ตอนนั้นผมถอดเสื้ออยู่ตอนนั้น ดูท้องฟ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับแล้วครับ มาทำธุระ บรรยากาศสวยมากเลย ตอนเด็กๆก็เนี่ยพ่อกับแม่ก็จะพาเดินมา จากฝั่งนู้นนะครับ เดินจากไร่จากนาก็จะเดินข้ามมา ประมาณนี้เนี่ยเวลาประมาณนี้เนี่ย อะไร
อะไรลูกกันเนาะ
อ่ะนี่ก็มาขอเข้ามาแม่นะ
แรงแต่นาเราไปอยู่กลางเขา มาวางก็ไปวิ่งให้เขา10 ชั่วโมง
มีคลองตรงซอย
เออ อ่ะ ของไอ้มี่อันนี้นะ
ไอ้มี่ให้นะ
เดี๋ยวเลยเห็นว่า อวยพรให้เขาแน่
เออขอให้โชคดีนะมีนะทำมาค้าขึ้นลูก
พอปุ๊บถอดเครื่องเลยเดี๋ยวจะรอดจะมาตา
สิ่งไหนได้สิ่งนั้น
เอาอีกบ่
เดี๋ยวให้พ่อ
ใส่ละเขาจะเทื่องอ่ะ
พ่อได้ไปแล้ว25 บาทเมื่อคืนเนี้ย25 บาทนะให้ไปเมื่อคืนด้วยนะ ดอกไม้มาไหว้ นะ ตังค์ก็ให้ไปแล้วนะ25 บาทเมื่อคืนเนี้ย
โชคดีนะ
โชคให้ลาภให้ลาภ
ให้ไปแล้ว25 บาทเมื่อคืนพี่เป็นพยานเด้อ ไปซื้อ31นะ
31ซื้อเลย
ให้25 บาท
หอม มะลิ เวลาเราปลูกไม่ปลูกไม่เคยจะได้
มันต้องไม่มันลิไอ้นั้น